น้าติงเนี่ยคำว่าติงเนี่ยมาจากสติงทำไมน้าติงถึงต้องใช้สติงอ่ะ
คนชอบถามว่าไอ้คนพากย์มวยปล้ำชื่ออะไร ตั้งแต่วิดีโอสแควร์ตั้งแต่ทรูวิชั่นยูบีซีอะไรเงี้ยน้าติงบอกไม่ได้
อืมอืมอืม
เหตุผลเพราะว่าอาชีพจริงๆของน้าติงเนี่ยคือเป็นอาจารย์
อืม
สอนอยู่สาธิตจุฬาแล้วเราบอกไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามวยปล้ำก็หมิ่นเหม่นะมันเป็นกีฬาโหดร้ายเป็นอะไรแล้วเราไปส่งเสริมอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจหรือบางทีเราไปพากย์อยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเรา
อืม ผู้ปกครองก็จะไม่เข้าใจอืม
ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้คนก็ถามมาบ่อยมากถามมาบ่อยจนชื่ออะไรดีว่าชื่อสติงก็แล้วกันเอาเอาชื่อนักมวยปล้ำอ่ะสติงมันเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะอ่าแต่มันเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งมากเราก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่ง
ธรรมะอืม เอาตอนนั้นตอนนั้นไม่เก่งเหรอ
เก่งเก่งแต่ว่ามันไม่ได้เก่งกว่าริกแฟร์
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้เก่งกว่า
ดัสติโรสอืม
ดัสตี้โรสอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าคะแนนเต็มสิบเนี่ยสติงก็จะอยู่ประมาณสักแปด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ชื่อสติงก็ยังไงดีตอนนั้นน้าต่อยแซมเบ้เขาดัง
อ
ภาคการ์ตูนื
ม
เอาชื่อน้าติงดีกว่า
โอ้น้าติงกับน้าต่อย
แล้ว อ่าชื่อ
เช็ดเค
ชื่อน้าติงเพราะว่าการเป็นน้าเนี่ยมันไม่แก่
อ่า
ยังไงไงกูก็เป็นน้องแม่มึง <laughs> ไม่มีใครมาเรียกกูลุงแน่
<laughs>